เอ้าในสุดก็ได้
ว้าว
เวทมนต์นี้มา
โอ้ยมีแมงมุมมีแมงมุมมีแมงมุม
ทุกคนทำ quest อยู่แล้วก็ปล้นธนาคารฟรีตอน วู้อ้อ อ้อไม่นะเรากำลังจะได้ของเลย
ทำอะไรกัน
วู้ฆ่าคนอยู่
ตรงนี้คนคนเยอะเลย
มากล้องหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
ปึ้ง
มาทำมาร้านขายของเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าตายซะ
บอด บอดปล้นธนาคารเพลินๆเลย
โอ้ย ค่าหัวเราพันหนึ่งแล้วเนี่ยราคาคน ไม่ปล้นธนาคารแล้ว ค่าคนสบาย
ฆ่าคน
ได้ของมาเต็มเลยนะค่าคนก่อนที่เขาจะขายของ
เฮ้ย
วู
ฆ่าค้น
ใครวะเรามาวะ
ค่าหัวเราพันหนึ่งร้อยแล้วนะถ้าเพื่อนๆอยากได้
ไม่นะ
ไม่รู้ว่ามันได้
บอสกำลังมี
มันได้เงินเท่าเท่าเดิมเปล่า
บอสกำลังมีอำนาจ
<laughs> ค่าคือกรินโดวอล
กินได้บ่ กินได้บ่
อ๋อ
นั่นใช่ไหม
อีเดบอลอยู่ตรงไหน
นั่นใช่ไหมเจ้า
กรินโดวอลตายแล้วเออ
อ่าเรียบร้อยตายต่อหน้าต่อตา
อีเดบอลอยู่ไหนขอข้าวหัวหน่อย
กิน ค่าหัวไปเรียบร้อยแล้ว
กินได้บ่ตัวแตกแล้ว โดนนางฟ้าฆ่าตาย
ใช่ แล้วก็กำลังรอเพื่อนๆอยู่สักพักเจอคนอื่นฆ่าไทยเลย แต่ skill น้ำนั้นโหดจริงเราต้องการ skill น้ำมาก
โอ้ยใครใครวับอ๋อมันวับมันวับแล้วนี่มาด้วย
ใช่ สวัสดีอาร์ต
ว้าวบอสรัดคิว เอาของเราคืนมา
โอ้ โอ้ เออ เราเจอเวทมนต์หลายคนเลย เอาจิมมี่ตายแล้วเหรอจิมมี่ตายได้ไงจิมมี่ไม่ได้ เอ เอฟ เค อะ จิมมี่อยู่ดีก็มาอยู่ในคุก
แล้วทำไมเรามีมงกุฎด้วย
ให้กลับมาเปิดกล่องได้ด้วย
ก๊อตโชคดีมากที่ก๊อตหนีกลับเข้าไปเมื่อกี้ โอ้ โอ้ วู้ฮิวตัวเองได้จ้า <laughs> โอ้ย ร้านค้าเปิด เออ ร้านค้าเปิดเมื่อกี้ อ๋อมีให้ปล้นธนาคารเหรอตอนนี้ ปล้นก่อนแล้วกัน
ไก่พ้นไก่พ้นธนาคารอยู่ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
และไอ้คราวนี่มันทำอะไรเนี่ย provide the following ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ bonus income from selling thinking unique appearance magic ability unique
ปล้น ปล้นหีบก่อนแล้วค่อยปล้นแจกัน โอเค ไปขายของตรงนู้นแหละ เฮ้ยมีใครตามเรา มีใครแอบตามเราอยู่ เราไม่สนเราจะไปขายของ
รอเราด้วย
แล้ว เรากำลังขายของ โอ้ มีคนพยายามยิงเรา
เราเอง
ไม่เราจะขายของถ้าเราไม่ทันหรอก ขายของแล้ว
มันมันมันขโมยยากไหมอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ยากก็ไม่ยากนะ อ่ะอาร์ตอยู่ไหน
ไหนไปบอสเราเราไปเป็นโจรกันดีกว่า
เออเราไปเป็นโจรกันดีกว่า
อ่ะมาหาเรามาหาเราเดี๋ยวเราสอนวิธีเป็นโจรง่ายมากเลยเราให้ค่าพันแล้วเนี่ยตอนเนี้ยปล้นไม่แก
ไหนไหนเราอยู่อยู่กับบอสอะ
อาร์ตอยู่ไหน
เราเราไปไหนแล้วเราอยู่ที่บอสขายของเมื่อกี้
เราอยู่ เราอยู่รอยัลคลิปอ่ะ ไม่นี่อาร์ตไม่ได้อยู่เราอยู่คนเดียว
ข้างบนนี่ไอ้ข้างล่างนี่ไง
อยู่รอยัลคลิป ข้างข้างบนซ้ายเราอยู่ข้างบนซ้าย
โอ้ เฟสเด้งพอดี
แล้วเราก็
อันเน็ตโหลด
เรากำลังจะอัปเกรดของแป๊บหนึ่ง เราอยากได้ไอ้เวทมนต์อันนั้นมากเลยที่ล็อกคน
มันต้องอัพใส่ตำใส่ไอ้ใส่น้ำอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเรามีเวทมนต์ในที่เอ่อทำให้คนเอ่อมือ มือหายก็พอ
ไม่ใช่
เราเราอยู่บ้านบ้านเกิดอ่ะ
อ่าหวัดดีเอาเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่อาร์ตนี่
เราไม่ต้อง ไม่ใช่เรายังไม่ได้ไป
โอ้ เออ
เราว้าร์ปไม่สำเร็จ
เราโดนฆ่าเลยเราก็คิดว่าอาร์ต
เรารอ warp อยู่
ค่าหัวหายเลยโถ
ไปไหน
ก็ เดี๋ยวว้าไปที่ปล้นธนาคารกับเรา
ไปด้วย
โอ้ยเราเราลืมเราแปลงร่าง
โอ้ย
เอาอาช่วยด้วย โอ้ เออ เราเผลอกด B เมื่อกี้
อ้าว
อ่ะ
อ้าวเราโดน warp ออกมา
เราโดน อ่ะอยู่ดีเราก็กลับกลับมาที่เดิม
เซิร์ฟมันปิง
เหมือนกัน
เมื่อกี้ปิงมั้ง
มีโจรปล้นธนาคารไปแล้ว ไอ้โจรนั้นมันต้องเป็นของกู
มันไปไงอ่ะ
เขาหนีไปแล้ว
โอ้ยโดนน้ำ
เราเอง
ฮะ นี่ใคร
ไอคนที่เอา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 ไอเนี่ยมาเราเอง
ไม่ใช่
โอ้
คนละคน
วู้เราฆ่าคนมีบ o วตี้ห้าร้อย
อะไรอยู่เนี่ย
หืม
โอ้ยง่ายว่ะ
อะไรกันอยู่
เล่น Roblox ไงหรือจะเล่นอย่างอื่น
อ๋อเปล่า
เฮ้ยปล้นธนาคารง่ายมาก
ใช่
เราก็มาขายจุดเกิดสิ
ขายจุดเกิดมันก็มีคนตีเราสิ
โอ้ เดี๋ยวไอ้เซิร์ฟนี้มัน bug ป่ะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ที่จุดเกิดมันตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ตีได้ถ้าเป็นโจร
หรือว่าตีได้อ๋อตีได้เหรอ
โจรโดนตีได้ทุกที่
อ๋อ ตายแล้ว อย่างน้อยก็ได้ตังค์วะ
อ่ะเราขายของแล้วได้พันหนึ่ง
เอออย่างน้อยก็ได้ตังค์
เราตายเลยกี่โกง
<laughs> จิมมี่จะฆ่าเรา
โกงเล่นหลังออกแล้ว
<laughs>
ว่าใครมันตีเรา เราจะมาตีกันทำไมอ๋อ
บอลโกงเดี๋ยวเราเดี๋ยวตาย
สวัสดี โอ้ย
ไม่ได้
โอ้ย เราฆ่าทุกคนตายแหละ
เซิร์ฟนี้มันไม่เถื่อนเหมือนเซิร์ฟที่แล้ว เซิร์ฟที่แล้วเถื่อนมาก
ตึกกระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าเกมมันค้างเดี๋ยวดีเน็ตครับ
ไม่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟอะเพราะเซิร์ฟเรารู้สึกก็ lag ๆเงิน
อืมเซิร์ฟมันกระตุก
ไอ้ ไม่บอลมันกูเราตายเลย
เราอัปเกรดได้เวทมนต์ดีๆมาใช้ไง เอาเฮ้ยโอ้
อาบอส มันทำยังไงบอส
ฮะอัพจิมมี่กดไอ้สมุดสีฟ้า
เฟลอ่ะ
จิมมี่แป๊บหนึ่งเรากำลังสู้อ้า
เฮ้ยใครใครยิงเราอยู่
อ้า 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 มีคนสู้กันตรงนู้น
ทำอะไรกันในนี้เนี่ย
ไม่มันมีโจรเข้ามา
โจก็คือบอสป่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อตัว
ไปไหน ไปไหนต่อ
โอ้ยมันมีไอ้พวกที่บินได้อะเราสู้ไม่ได้
อ๋อพวกที่มีปีกอะ
โอ้ ใช่โอ้ skill เขาโหดมาก
เนี่ย
โอ้โหแม่งโคตรแรงเลย
นี่ใครเนี่ย เดี๋ยวกูสู้กับใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้ เมื่อกี้มีเอ็น
อะไรคือเฉดวัน
พี ซีเกิด คนนั้นเป็นตัวปีกแต่คนดี
ต้องทำอย่างไร โอ้ย
ไปด้วย
โอ้ โอ้โน ว้าว เพราะเราเป็นกลุ่มโจรมาฆ่าเซิร์ฟนี้ดีกว่า เราคิด
เรายังไม่โหดอ่ะ
ทำไง
เดี๋ยวก็โหด
ไม่ทำไมเรา ทำไมเรามีข้าวหัววะข้าวจืดเลยแล้วก็มีข้าวหัวเฉยเลย
ไม่รู้เหมือนกัน มาก็อตมาเป็นโจรเหมือนกันไหม เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวแปลงร่างเป็น
ต้องกดอะไร
ไอจุดธนาคารมันอยู่ตรงเรา
เดี๋ยวต้องกด B เพื่อแปลงร่าง
กดอะไรนะ
B เพื่อแปลงร่างเป็นโจร อย่างนี้
B อ่ะ
เนี่ย
เขาเช็ดชอบมาให้โท
โอ้ยเขาเห็นเรา
บอส
ฮะ เออ เราตายเลย
โอ้เราฆ่าคนที่เป็นนางฟ้าตายไปแล้ว
สวยงามก่อนแต่เราตายไปแล้วเมื่อกี้อ้าวอาร์ตก็ตายเหรอ
แล้วเราแล้วเราอ๋อนี่ไงเรามีนางฟ้าอยู่ไปแล้ว
ไปพวกเราสี่คนไปเป็นโจรกัน
โอ้ยเราโดนฆ่าเราโดนโดนกระทืบ
อืม จิมมี่อยู่ไหน
เราจะตายแล้ว
ใคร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 หัวกะโหลกนะใครหัวกะโหลกเอ้ยไอ้หมีปีกมาเนี่ย อยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยมันเสกใครเสกอะไรมาเนี่ย
มันเสกลูกน้องได้
เออคาร์ดอะไรเนี่ยเนี่ยคอมเมนต์อันสุดท้ายเหรอ
อันสุดท้ายที่เป็นฝ่ายไม่ดีอ่ะ
โดมินัสอะ
ใช่
อย่าลืมคนที่
ว้าวไล่เวทมนต์ไปได้แล้วเจ้า โอ้ยเขาวาร์ปหนีเขาวาร์ปหนีเรา
บอกเลยว่ามันวาร์ปโกงขนาดไหนอะมันกดจิ้มแบบ
สุเป็นโด
นินเทนโด
สวิตช์
เรากำลังไปสู้เขาเนี่ย
วิจิ วิจิ
โอ้
นี่ไงเราตายซะ
ก็ฆ่าเขาได้ เอาปีกเขามาก็
เรา <laughs>
วู้สวยงามก็มีปีกแล้ว
ไปไหนออสจะไปไหน
นะมีปีกแล้วเหรอ
โอ้ยเราหลุด
แล้วปีกที่ไหนมา
ก็เอามงกุฎมันมาเมื่อกี้นี้
อุ้ยใครยิง
เราเอง
<laughs> อ่ะก๊อตเดี๋ยวเราฮิวก๊อตกัน
เราเลือดเต็มอยู่
เอาล่ะ
<laughs>
<laughs> เลือดเต็มเลย โอ้ยใครยิง ไปปล้นธนาคารกันไหมก่อน
ไปบอสไปไหน
ข้างล่างซ้าย
ไปไหนบอส อยู่นิ่งบอสอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อะไร เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ้าวมันไม่ป่าด้วยเหรอ
อ่าพายเพราะเรากดของเราแล้ว โอ้ยมันมีโอ้ย
อ๋อ เราเป็นคนดีก่อนเราเป็นคนดีก่อนเราฆ่าบอสก่อนเราเป็นคนดีก่อน
โอเคเป็นคนดีค่าบอท
ไม่เอาบอสบอสชื่อฟ้า
โอ้ยเราโดนเราโดนเวทมนต์อะไร โอ้ จิมมี่วาร์ป
อ้าว
เอาเราเป็น
มาข้างล่างซ้ายจิมมี่พวกเราอยู่ข้างล่างซ้ายหมดเลย
เราถือ แล้วเราถือเขาติดมือมาเนี่ย
เราบอสเราบอส อ่ะเราถือศพไปทำไม
เอาแล้ว
<laughs> ซื้อศพทำไม
มันมันต้องปล่อยยังไงอะ
ไม่รู้
โอ้ย
โอ้ย นั่นใคร
โอ้โห โจร เราโดนโจรฆ่าตายเลย
ตาย
เอ้าทำไมเรามีค่าหัว อ๋อเพราะเราเผลอกด B
โอ้ยเราตาย
ไม่นะก๊อต
มงกุฎมงกุฎเราล่วงไปแล้วเออ
โอ้ ไม่นะ โอ้ยแย่ละ มัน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 หนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่นะเราโดนยิงตาย <laughs> เราบอกแล้วว่าเป็นเกม pvp
มันคือเกมคาวบอยที่ใช้ไม้กายสิทธิ์
ใช่
เรดเดดรีเดมชั่น
ไปก็ได้
อีกนิซิโอ
เอากูเอาตรงนี้ดี
จิมมี่อยู่ตรงนี้
อ๋อต้องมีมงกุฎใช่ไหมมันถึงจะมีปีก
โอ้ยเราโดน
ใช่
เออเราลืมไปว่าเราเป็นโจรเออ
<laughs> มงกุฎอยู่ที่เรา
เราก็คิดอยู่ทำไมเขายิงเขา
อ้าวสวัสดีทำไมอยู่กันตรงนี้ล่ะ
ก่อนปล่อยเราจากคุกหน่อยก่อน
มาทำอะไรกันตรงนี้
เอาเฮ้ยก่อนกลางกลางข้างหลังโจร
เอ้าไอ้โจร
โจร
ตายไปแล้วโดนระเบิดตายไปแล้ว
อ่าดีมาก เมื่อกี้ก๊อตฆ่าเขาเหรอ
เราไม่ได้ฆ่าคน เฮ้ย
โอ้เขาวาร์ปหนีก่อน เอาเฮ้ยก๊อตพวกเราพวกเดียวกันเออ
โอ้
เออ
โทษทีบอสตอนนี้เราอยู่ในชุดตำรวจ
ก๊อตหักหลังเรา
โทษทีบอสตอนนี้เรา
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เราเราอยู่ต่อหน้าคนนะบอสเราเราต้อง
จิมมี่
เราต้องทำหน้าที่วะ
จิมมี่อยู่ไหน
เราเป็น ไส้ศึกบอสเราเรา
ตายหาให้หมด
เราต้องสมจริง
ตายให้หมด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 
โอ้ยมีคนยิงเรา
โอ้ย ใครทำอะไรข้างนอก
อ้อย
อ่ามีมีคนยิงเราเมื่อกี้เอาเอามงกุฎไปแล้ว
ก๊อตเข้าใจผิดแล้วก๊อตโจรมันจริงกันได้โอ้ เอาก๊อตมี skill น้ำเหรอเออ
<laughs>
ได้อะไรอ่ะ
ก็มีอะเด้
โอ้ยฟ้าผ่าไอ้เหี้ยเอาใครวะ
โอ้ย
โอ้น่าจะเป็นความมดเลเวลสูงมากอะจิมมี่ถ้าฟ้าผ่า
วู้
โอ้มีโจรกี่คนอยู่ตรงนั้นอะ
อ๋อบอส
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
สวัสดี
อ้าวก็จีเหรอขอขอโทษ
กอดคาเหรอ
โอ้โจรสี่ห้าคนปล้นธนาคารอันเดียวกันหมดเลยเหรอ
<laughs>
อะไรนะที่ไหนอะ
พร้อมใจกันเป็นโจรเหรอ
ตรงไหนอะ
ไอ้ตรงธนาคารตรงกลางอ่ะ
ไอ้สีเหลืองๆอะก็
คิงคิงแบงก์เหรอ
ใช่ปล้นกันเต็มเลยเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าไปปล้นด้วย โอ้มีตำรวจตามเรา อ้อ บังอาจพยายามฆ่าเราตำรวจ <laughs> ของไปขายแหละ
ไม่ ไม่เน็ตมันหลุดไวจ้า
อุ้ยมีโจรเต็มเลยในนี้ ขายของก่อนวู้รวยแล้ว
รวยแล้ว
โอ้ย อะไร โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปไปเก็บหมด
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้เออ อาชวนมาเล่น
โจรคนนั้น
มาเล่นเกมที่เออ <laughs> ตายตายอย่างเดียวเลย
ตายรัว
ตายรัวๆเลย
มาเล่นเกม pvp ว่ะ
การเกมฟาร์มเกมเก็บแววมึงทำกูเกมอะไรเนี่ย
นี่คือความผิดของอาร์ต เออ รู้ไหมล่ะก่อน เออ
อันนี้บอส
เรายังไม่ทันทำอะไรเลย
โทษทีเราอยู่ตอนเดี๋ยวอยู่ต่อหน้าประชาชนเราต้องทำเป็นคนดีไว้ก่อน
เอาล่ะ
ถึงลับหลังเราจะไม่ใช่ก็ตาม ว่าเข้าใจไหมว่า
คอร์รัปชัน คอร์รัปชัน
ว่าเข้าใจไหมว่าเรา
ๆข้างหลังนี่ข้างหลัง
เราเข้าใจ
แป๊บนึง
เราเป็น คนที่ต้องตีบทให้เป็นอย่าง
ศพมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำมาแอบเลยนะทำไม
เฮ้ยข้างในทำอะไรกันนะ
ฆ่ากันตายอยู่ข้างใน
แล้วศพทำไมมันมันมันติดที่มือกูเอาไปกะ
ดรอปดิ drop ทิ้งไปดิ
drop ไปแล้ว
เราว่าไปปล้นธนาคารละ
ธนาคารไหนอะ
อ่ามันยังไม่มีให้ปล้นล่ะ โอ้
มันยังไม่ตายนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
แล้วซ้าย ซ้ายบนนะเปล่า
เราว่าไปฆ่าคนละ
ใช่ ว้าไปค่ะคน
โอ้ย
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเราเป็นโจรมาฆ่าคน
บอส
ฮ่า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 เออ
<laughs> โจรเหรอ
เออ
โจร
โจรเหรอโจรเหรอมึงโจรเหรอ
เออ
โจรเหรอ
โจรแถวนี้
โดนเหมือนจะโดนลุมนะบอส
เกิดเลยมึง
โดนลุม
มี skill จับทั้งนั้นเลยนะ
ดูไม่ไหว
อ๋อ
แล้วมันทำอะไรกับไอ้ตัวเนี้ยมันต้องฆ่ามันใช่ไหม
ใช่มึงเอาไปไหนกูจะเอา
เอ็นพีซีใช่
เออมันเอาไปไหน
ของอีก
โอ้ย
ไม่ได้ของอ่ะ
ของอยู่ไหนอะ โอ้เสียเวลาไว้
เออเสียเวลาที่ไปไปดีกว่า
เอาให้กอดไม่นะ กอดไม่
เอาวาดาเครับล่ะ
เออ สันติ
เอาฮิว อ้อ
ว้าว
อ้อเอา
โดนโดนคู่
โอ้ย กด skill ผิดเออ
ในอำเภอสู้เราไม่ได้
ยิงไปทีละหกนัดเท่านั้นเลย
ต้องซื้อวันที่ดีกว่านี้เอาแย่แล้วเราเห็นนายอำเภอเกินใหม่โอ้กระสุนผ่านหน้าเรา โอ้ไม่นะ
มาแล้วนายอำเภอคนที่สองกำลังบินไป
ทีนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีใครแค่คนเดียว เจะรู้หรือเปล่า โอ้ยร้อน
โอ้โนไม่นะเออโดนเวทมนต์เออ
<laughs>
เออโอ้โหสไลด์ สไลด์ลงน้ำเลยศพแล้ว ทำไมพวกเจ้าไม่มาเป็นโจรกับเรา
อย่านะ เมื่อกี้มันมีคนที่ไปช่วยเราถล่มหลังโจรใช่ไหมสักพัก
อ่ะฮะ
พอทุกอย่างจบมันก็กลายเป็นโจรแล้วมันมาฆ่าเราทิ้ง
เอาล่ะ แย่จังเลยนะเจอแบบนั้น โอ้ โอ้
นี่เรา ตายไปซะ เออก็ดีเหมือนกันนะฟาร์มได้ได้คัมภีร์ทีละอันทีละอันเนี่ย
ใช่ฟังได้เยอะมากเราถึงว่าเราถึงแปลงร่างเรื่อยๆเลย
มี เรามีห้าสิบอันแล้วเนี่ย
โอ้โหเยอะมากเลย
เดี๋ยว
ก็กล้า
เอาไปทำอะไรได้อะ
ครบร้อย
ก็ฆ่าห้าสิบคนแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวครบร้อยไปสุ่มไม้กายสิทธิ์ เดี๋ยวใครมันถล่มบ้านทิ้งหรือเปล่าเนี่ยบ้านมันพังหรือเปล่าเนี่ย
โจรใครโจรเนี่ยคนนี้ใคร โจรมันชื่อคุณคุณ
อ่า ตำรวจออกไปเราจะปล้น เราจะปล้นโอ้ ไม่นะ
โดนโดนสกิลแล้วบอส
อ๋อ เอาทำไมเราเลือดไม่ลดอ่ะอ๋อเลือดลดละ
พิญญาตะ
เอ๊ะมันมีคนเนียนเก็บ
โอ้ยโอ้โห ทำไมโจรสู้โจร
เอาทำไมเป็นโจรกันหมดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังมีคนปกติอยู่เลย
<laughs> เออ โจรตีโจร โอ้โหเราศพเรากระเด็นไปนู่นเลย ว้าไปไหนดีอ่า
อ้าวตีหลังกูทำไม <laughs> ไม่ ไม่มึงตีหลังกูทำไม
ฮะ เอาละโทษที
ปล้นละเราปล้นละไม่สนละ
ใครมันปล้น
เราเอง วู้ มา
ทำไมกูตีมันตีมันไม่ไม่ไม่เข้าเลยวะ
บางคนมีแบบเออ skill เอ่อความอึดนะ
กูเลิกเล่น
หรือแมนก็แหลก โจรทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย มีแต่โจร
เราเราเห็นโจรกำลังบินอยู่คือคุณมาก
เออไม่นะ
วิ แมงมุมแมงมุมเต็มเลย
เราตามไม่ทันแล้ว มาน้ำหมด
เราจะขายของแล้ว อ่า
บอสช่วยเราด้วยมัน แมงมุมตีจะตายแล้วแอะ
ไม่นะจิมมี่ไปโดนแมงมุมตี
เอ้า เอาเราก็เป็นโจรแทนเลยในเมื่อไอคนเดิมมันโดนราคาตาย <laughs>
วู้
อ่ะแล้วทำไมกูโดนโดนจับอ่ะ
เอาไปว่าจิมมี่ตายตอนเป็นโจรโจร
เป็นตอนไหนวะกูแค่ฆ่าหมู
ไม่รู้ ปล้นอีกรอบเมื่อกี้เราเพิ่งปล้นหนึ่งรอบเรามาปล้นรอบที่สอง โอ้ ตายเลย ยิงศพเราด้วย
ใครยิงวะ
<laughs> คนอื่นเราไปฆ่าคนอื่นมา
อ๋อเปล่าเขานี่ยิงเราเราเองแหละ
เอาล่ะฮะ ทำไมจิมมี่ทำอย่างนั้น
ใช่ไม่ถึงคนที่ สามารถโอ้
อ๋อ <laughs> จิมมี่ยิงเราตาม
กูโดนทีละตายอ่ะกูไม่เล่นแล้วเกมเนี่ยแพ้กูเบื่อแล้ว
<laughs>
โดนทีเดียวตายโดนอะไรวะ
ว้า ใครใครเป็นโจรว่าแม่งออกมาแล้วมันก็ไฟฟ้าอัดหน้าเลย
โอ้ย
หนีแล้วโอ้ <laughs> หนีไม่ทัน
โอ้โหครั้งต่อไปแม่งตั้งหมื่นห้า ก็บอกเป็นโจรกับเป็นคนดีเนี่ยอะไรได้ตังค์เยอะกันวะ
เป็นโจรดิ
อ้าวเราได้ปลดล็อก Snatcher ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไหนหาธนาคารดิ
เราเพิ่งสังเกตแล้วเราปลดล็อกคาร์ดนั้นไป
ไปหาธนาคาร ไม่มีธนาคารแล้วอ่ะ
คือยังไงคือต้องเราอัพ เราต้องอัพให้ครบ ทุกคลาสหรอ
ไม่แค่อัพให้ครบเปิดตามที่บอก
ไม่ ยังไม่ครบเพื่อเลื่อนขั้นเฉย
แล้วมันเลื่อนขั้นไง
จิมมี่ต้องปลดล็อกสิบสิบครั้ง
ๆมันจะมีบอกข้างล่างว่ามันต้องใช้กี่กี่กี่ครั้งอ่ะ
ใช่สิบ
ต้องซื้อกี่ครั้งอะ
ซื้อสิอีกกี่ครั้งอะของจิมมี่
อืม กี่ครั้งถึงจะอัพขั้นไปอีกขั้นต่อไป
หมายถึง tier สองอะเหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ มันบอกว่ามันต้อง ห้าครั้ง
นั่นแหละจิมมี่ต้องซื้อ up skill อีกห้าครั้ง
ใช่ งั้นเราซื้ออีกห้าคำ
ก็ซื้ออันไหนก็ได้ให้มันครบนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ใส่สุดทุกอันนะเพราะว่าเวทอันท้ายๆมันดีกว่า
ใช่ ดูดีดูดูดู
เป็นโจรนี่ไม่ต้องทำอะไรนะแค่ปล้นปล้นแล้วก็ได้ตังค์
ใช่
อืม
วิ่งวิ่งวนๆแล้วก็ได้ตังค์แล้วไม่เสียตังค์เลยเนี่ย
โอ้ย เอ้ยคนนี้ก็เป็นโจรเหมือนเราไม่ใช่เหรออ้า
ตายก็ไม่เสียตังค์ใช่ป่ะ ถ้าได้ของแล้วอ่ะ
ใช่
ถ้าเราปล้นเอ็นเราไอ้เนี่ยปล้น เอ็น พี ซี
อ่ะเฮ้ย นี่มันคืออะไรวัด เวทมนต์ของจริงเราทะลุพื้นได้ด้วย เราโดนโจรฆ่า
ให้ skill เอาไว้ไกลเลยไอ้ skill teleport เนี่ย กดผิดหลายรอบแล้ว
จิมมี่ต้องปรับไงไปอยู่ตรง
ก็เอาออกดิ
ห้องอื่น
ปรับแล้วปรับแล้ว
โอ้เราปล้น เราโดนโจรพวกเดียวกันฆ่าเฉยเลย
ใช่
โอ้โหสายฟ้าแกไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลยโกงเกินไอ้เหี้ย
เก็บไปโดนมันแน่
เราต้องไปเอาของ
มีใครนะบอสจะฆ่าเรานะเออฆ่าของก่อน
โอ้เอาของก๊อตมาให้เรา
โอ้ย ขายไปแล้ว
อ้าวเรายิงก๊อตเข้าไปในจุดขายแล้ว อ้า
เออ
ไม่นะก๊อตขอโทษก๊อต
เราเป็นนักเวทไฟบอส
โชคดีที่พวกเรา
นี่เจ้าเห็นร่างจริงของข้าได้ยังไงข้าอุตส่าห์เป็นตำรวจที่ดีมาโดยตลอด นี่เจ้า รู้ความลับของข้าเออ
ความลับก๊อตค่าหัวเท่าไหร่
สามร้อย
โอ้เยอะนะเนี่ย
เออตายอ้าว อ้าวทำไมมาเกิดตรงนี้
ก็ถ้าโดน
อีกแล้วไอ้ตัว
โดนโจรฆ่าไงถ้าโดนโจรฆ่ามันจะไม่เป็นอะไร
ไอ้ตัวสายฟ้าแกไอ้เหี้ยตามกู
อ๋อ สายฟ้ามันคลาสไหนอ่ะ
ไม่รู้เดียวตาย
โอ้เรายิง skill ไม่โดนคนนี้เลย เออ
ทางแล้ว
โอ้ยใครยิง อะไรวะ